แล้วปิดท้ายช่วงนี้จะชวนคุณผู้ชมไปที่ชุมชนหลังเขา เป็นชุมชนหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่อาศัยป่าช้าเก่าๆเนี่ยแหละค่ะ เป็นที่พักอาศัยตามรายงานระบุเลยนะคะว่ายังไม่มีความเจริญเข้าไปถึง ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปา ไม่มีส้วม ต้องเข้าป่าขุดหลุมในการปลดทุกข์เท่านั้นค่ะ อย่างภาพที่เห็นเลยนะคะ ชุมชนนี้อยู่หลังหมู่บ้านโคกงาม ตำบลผักขวง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะอยู่ติดกับชายป่าสงวนแห่งชาติริมป่าคลองตรอนฝั่งซ้ายนะคะ คือมีป้ายติดต้นไม้เอาว่า เขตป่าชุมชนหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบห้าสภาพบ้านเรือนส่วนใหญ่นี่ทรุดโทรมค่ะ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเลยนะคะ ชาวบ้านในชุมชนนี่ใช้ภาษาพื้นเมือง ไม่ค่อยจะกล้าพูดคุยกับคนแปลกหน้ามากนัก แต่ว่าสอบถามชาวบ้านก็ระบุนะคะว่า ทุกคนในหมู่บ้านนี่เป็นคนไทย มีบัตรประจำตัวประชาชนด้วยที่สำคัญมีการเลือกตั้งทุกครั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งด้วยนะคะ พูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ชื่อว่าคุณยายมีขันป้องอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ คุณยายเล่าให้ฟังนะคะว่า ชุมชนนี้มีด้วยกัน ห้า ครอบครัว สิบสี่ ชีวิต ก็มีทั้งเด็กผู้สูงอายุ คนพิการตาบอด คนวัยทำงาน ที่น่าสนใจคือชุมชนนี้ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะคะ ไม่มีที่อยู่อาศัยคือเดิมทีอาศัยวัดอยู่ กระทั่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นก็อนุญาตให้เข้ามาอยู่ในเขตป่าชุมชนได้ ซึ่งก็เป็นเขตป่าช้าเก่าๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าให้ช่วยกันดูแลป่าไม้ ปลูกบ้านอยู่บริเวณหน้าเขตป่า ชุมชนนี้ก็เลยถูกเรียกกันว่าคนหลังเขา ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ไม่มีสุขานะคะ ที่ผ่านมานี่คนในชุมชนบอกว่าไม่กล้าไปเรียกร้อง เพราะว่ากลัวจะถูกขับไล่แต่ก็อยากจะได้สัมผัสน้ำประปา
ครับ
อยากจะมีไฟฟ้าใช้ อยากจะมีห้องสุขาเหมือนที่อื่นเขาบ้าง เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ก็จะได้ดีขึ้นเพราะคุณยายนี่
อืม
เจ็ดสิบสี่ แล้วนะคะ เกิดมายังไม่ค่อยได้อยู่แบบสุขสบายเลยค่ะ
อ่า อ่ะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะฮะ เกิดขึ้นในบ้านเรา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปช่วยเหลือหน่อยนะครับ ไปดูหน่อย เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่คนทั่วไปต้องการ เป็นสิ่งพื้นฐานที่จำเป็นกับชีวิตทั้งน้ำประปา
ค่ะ
และก็ไฟฟ้านะครับ